แม่หมูพิมพ์ผกาแถลงผ่านไอจียอมรับแล้วว่าบล็อกเอง สาเหตุบล็อกไอจีฟาดเดือดก่อนเรื่องจะไปกันใหญ่ ล่าสุดแม่หมูพิมพ์ผกาแถลงยาวผ่านไอจียอมรับแล้วว่าบล็อกเอง หลังมีข่าวแม่หมูพิมพ์ผกา unfollow นุ้งนายและนุ้งใบ และมีข่าวน้องใบและน้องนายก็ unfollow แม่หมูด้วยเช่นกัน ล่าสุดแม่ขอแถลงข่าวผ่านไอจีอีกรอบ ก่อนเรื่องราวจะไปกันใหญ่สรุปเป็นทางการแม่หมู บล็อกนายและใบเฟิร์นเอง แถมบล็อกเพื่อนๆทีมงานของลูกด้วย บล็อกมาหลายอาทิตย์แล้วด้วย สาเหตุมาจากไม่อยากเข้าไปยุ่งงานของลูกเพราะอยากจะพักงาน